นะจ๊ะจากบ้าน ฮักน้องมานะนะคะ แล้วก็บ้านฮัก น้องเอก็คือน้ำอยู่หลังบ้านนะคะใครอยาก
เปิดเลยเปิดเลย
ค่ะ
อย่าเพิ่งเอานะคะ รอถ่ายรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ถ่าย
สวัสดีครับ
เอาเลยเอาเลย
น้องมานะ น้องมานะเป็นยังไงครับเรียนคนละขวด
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
มือกล่องอยู่ไหน ไม่อยากกิน
มันย้อนแสงไม่เป็นไรหรอก
ก็ไม่มาฝั่งโน้นวันเนี้ยถ้าโน่นฝั่งเนี้ยมันจะ
ออกข้างนอกนะ
เนี่ย
เอาเลยนะ
พี่มานะขอบคุณมากนะคะคุณพี่
โอ้ยมันก็บดเช็ดกล่องเลยเนาะ
เซ็ตไอเดียเซ็ตเลยเซ็ตตัวนี้ล่ะ เอาเลยนะเอาน้ำอะไรนะครับ ฮะพูดจะได้กินเวลาให้มันเหลือเขาจะมาเอา ให้ได้เบอร์ทุกคนก่อน
วนก่อนหนึ่งรอบนะคะ
ถ่ายแล้วพี่ยังไม่ได้ถ่าย
นี่ไงถ่ายแล้วนี่ไงช่องมานะลำเพลิน Official
เอาเลยนะอีกเอาเลยนะเพราะว่ามีเสียงบอก
เสียงซองคอนเสิร์ตมันจะอะไร
เสียงเฮียวัดหลวงพ่อ
ต้อง ขายตลาด
เหลืออีกสองขวดเหลืออีกสองขวดเด้อ
ขอบคุณทางนี้นะคะกล้องอยู่นี่ค่ะ
หอดอยู่หอดอยู่ นี่นะคะกล้องตรงนี้นะขอบคุณตรงนี้เลยนะขอบคุณแม่ๆเลยนะ ขอบคุณต้นความเพลงนะครับจากแม่ๆที่มอบให้ หายเหนื่อยจากดูเนาะ
นี่ขอบคุณแต่กล้องหน่อยค่ะ
ขอบคุณใส่กล้องหน่อยนะขอบคุณใส่กล้องหน่อยนะ
นี่ค่ะ
โอ้ยเหลือเยอะอยู่นะนี่ใครไม่อิ่มมากอีกนะ
วนได้เวียนได้
ใต้เวทีได้ยังพี่ เอาเหลืองก็ได้ เอาน้ำก่อนพี่แดง ของบ้านน้ำใส่ ขอบคุณอันนี้ ขอสามขวด
ครับ
สามขวดก็ได้
ตอนดีที่อยู่ตั้งเวทีเด อยู่ตั้งเวทีเด อยู่ตั้งเวทีเด
อาจจะมี
เอาสียังเขียวเขียว
สีเขียวสีเขียว
ที่บอก
ได้จ้า
พอกันพอกันกินไหม
กล้องนะครับพี่เบิร์ดถือกล้องนะ
พอกันบอ
จะไม่ถ่ายช่องตัวเอง ถ่ายแต่ช่องคนอื่น ไม่ เอามานะไปแม่หมอลำ
เอาละบอก
โอ้ยเพิ่งได้3 นาทีนึงเฮ็ดจังไดอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่เนาะ
แม่น้ำส้มบอกว่ามี
ครับค่อยไป น้ำส้มอยู่ข้างล่าง ค่อยไปทายเพิ่มเอาเด้อ
บ้านไหน
ไปแม่ จู เอาไว้หมอลำดี หมอลำมานะคะ
ขึ้นไปเลยพี่น้องขึ้นแล้ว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  เห็นไหมคะร้านอื่นไม่แน่นะคะ แต่ร้านอีนี่เหลือค่ะ ยังเหลืออีกเซตหนึ่งนะคะ อันนี้ขอบคุณน้องมานะนะคะ ที่เหมาน้ำขอบคุณ FC น้องมานะ ขอบคุณบ้านฮักน้องมานะนะคะ เหมาน้ำให้ซอกคงบหลายดอกพันเดียวเองพี่น้อง แต่ว่าได้กินกูคน รับประกันได้กินทุกคนนะครับ บอกแล้วคันซอเฮ็ดได้กินกูคนคันผู้อื่นเฮ็ดบ่รู้ คันลูกน้องเฮ็ดบ่รู้ <laughs> ได้กินบางคน <laughs> หรือว่าได้กินหลายกว่าวะ <laughs> เออ ลูกน้องเฮ็ดก็เลยว่าได้กินหลายกว่าวะ บ่ได้กินหลายกว่าไหม ยิบใส่ยิบใส่ยิบใส่ไปเลยมาแล้วค่ะเพลงโอ้
ตรงย่างนี้ว่าเราบอกว่า น้องก็คุยก่อน 6 7 8
ซีเรียสเคร่งเครียดมาเลยนะคะ ยังเหลือนะคะ น้ำยังเหลือทานได้นะคะ
มาเอาน้ำ มาเอาน้ำ มาเอาน้ำยังเหลือ
ทันคือทันนะคะ ไม่ทันคือหมด
น้ำเหลือเด้อ
เป็นไหน เป็นไหน สู้ไหม สู้ไหม
มาเอาน้ำ
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เงยหน้า ตบด้วยนี่ <laughs> ใส่ชุดแดงถ่ายโปสเตอร์ใช่ไหม
ครับ
เออ มีแม่คนหนึ่งเมื่อกี้พี่เข้าไปเช็คแล้วล่ะ ว่าอะไรนะ จะทำยังไง จะซื้อน้ำให้กินนี่ล่ะ นี่ล่ะ อ่านว่า อ่าน แต่ว่าเขาไปเช็คในไอ้ยูทูบแล้วล่ะ น่าจะเป็น ครับ เพอมีรูปเธอสอง ไม่มีสองคลิป นี่ล่ะ คงจะบ่เป็นผู้อื่นดอก โอเค ดูไว้นะคะ ติดต่อได้ค่ะ เฟซเอกสิทธิ์ดำดำปัญญาสิทธิ์นะคะ อย่าลืมนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เอกสิทธิ์ดำดำปัญญาสิทธิ์ หรือเข้ามาไลฟ์สดซอกุ้งก็ได้ค่ะ กลางวัน กลางวันก็คือพ้อกับพ้อ ก็คือบ่พ้อกับบ่ได้ถ่าย โอเคเนาะ ตามนั้น เจอกันนะคะ นี่ล่ะ ถ่ายให้เห็นแล้วจ้า บ่เห็นก็คือต้องเห็นนะคะ ฮะ
บ่ไปใส่ดอก นั่งอยู่นี่ล่ะ
เออ อย่าฟ้าวมาแล้ว
วันนี้ปวดหัวเลยบ่หลับตา ปวด
มันมียาแก้แพ้ ยาแก้ไอนะ
แนวสมองมาดูหน่อย
อุ้ย หงอกเต็มเลย ในสมอง อุ้ย หงอกเต็มเลย
ไม่มีหงอก อาจุกสายเนาะ
เอา
เสื้อกันฝนออกมาหนักบ่เนี่ย
เอามาให้ราคาพับแล้วจ้ะ มื้อวานนี่จ้ะ ก็ว่าสิบอกให้เอาขึ้นรถเลยเด้อ ไว้ในรถเลย ก็ลืมบอก
บ่ลืม
เอาไป เอาใส่รถเลย เอาไปใส่รถเลย อ๋อ ตุ้มตาม เรามีตุ้มตามนะ โอเค ขอบคุณแม่ๆ นะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
โอ้ มีคนทักมาหาแล้ว โอเคจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซอกุ้งลำเพลิน Official ด้วยนะคะ อย่าลืมเจอกัน คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็หาเงินซื้อเอาเด้อจ้า
บาย
เอา เฮ็ดจะได้ซะ <laughs> เฮากะเนาะ ส่วนเดี๋ยวโอวัลตินเดี๋ยวกินพรุ่งนี้ เอาร้อนดีกว่า มันจะได้ไอ้ร่างกายเราจะได้สูบฉีดด้วย
ใช่
เพราะถ้ามันเย็นอ่ะ เย็นก็โอเคอยู่ ไม่ต้องชงไม่ต้องอะไร เดี๋ยวชงให้ก็ได้ค่ะ
กี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว แต่เราน่าจะได้กลับเร็วอยู่
อย่าว่าได้กลับเร็วเถอะ ยังไม่ถึงครึ่งเลย ว่าจะนอนก่อนอยู่เนี่ย
สู้เก่า
สู้คือเก่า โอเค บายบาย แพะ พลอย พลอย ทอดอันนี้ลูกชิ้นนะ